โอ้นี่ลุงแว่นนี่พาผมมาดูสวนอันใหม่เหรอเนี่ยแม่รวยจริงๆจะบอกนะว่าแอบซุ่มไว้นะ
ไม่ใช่ นี่สวนเพื่อนบ้าน
เอ้าไม่ใช่ของลุงแว่นอ่ะ
ไม่ใช่ครับ
ของใคร
นี่นี่นี่เจ้าของสวน
ฮะโอ้ อุ้ยโอ้จังสวยงามเหลือเกินตั้งแต่มาเมืองตราดนี่ไม่เคยเจอใครสวยขนาดนี้ เออหลบหน่อยป้าหลบหน่อยป้า โอ้ยสุดยอด ทุเรียนจริงๆด้วยมีหนามด้วย อุ้ย อันนี้ใคร
นี่นี่ครับเจ้าของสวนป้าอีทป้าอีท
โอ้สวัสดีครับพี่อีท
เอ
โอ้
อสวัสดีครับ
นี่เหรอที่ลุงแว่นบอกว่า
โอ้
ปลูกผลผลิตดี
นี่เขตทั้งทั้งตาเนี่ยเขาเนี่ยเซียนทำทุเรียนเลยเนี่ย
อุ้ยเอ่อ ป้าอีทจ้าเอ่อขอถามนิดหนึ่งมีเคล็ดลับยังไงในการปลูกทุเรียนให้ให้ลูกดกแล้วก็ได้ผลผลิตดีแบบนี้ครับ
มีผลิตภัณฑ์ที่ดีนะ
ครับ
แต่อาจารย์เขามาแนะนำ
อ่า
อ่าแล้วก็ใช้ใช้มาตลอดประมาณรวมสองปีละเมื่อสามปีที่แล้วไม่ประสบความสำเร็จเพราะเราเน้นช่วงเคมีแต่มาสองปีเนี้ยประสบความสำเร็จแล้ว
ครับ นะ ครับ
ป้าอีท คนอย่างที่เคยคุยกันไหม
อ่า
สองซอง
สองซองสองขวดต่อน้ำพันลิตร
อ๋
โอ
ค่ะ
้
อนั่นเองว่าทำไมใบเขียวเข้มดีเหลือเกินเนี่ย
อ่า
ครับ
ใช่ค่ะ
สมบูรณ์ฮะสมบูรณ์
โอ
แล้วก็
้
คุณหนุ่งหนิงเนี่ยเขาอยากจะมาเที่ยวชมสวนป้าอีทเนี่ยพาเขาชมหน่อยดิ
ครับ ใช่ครับ
ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
เออ
สงสัยจะต้องมีหลักสูตรอะไรอีกเยอะพาไปหน่อยครับพาไปหน่อยครับโอ้
ไปเลย
สุดยอด
ดู
ฮะ
ใบดำ
ใช่ค่ะ
หนามแหลม
อ่า อ่า
ลูกสวย
ครับ
ใช่ค่ะ
อ่าเห็นเลยืว่าเนี่ย
อ ม
ลดต้นทุนไปได้เยอะเลยเนี่ย
สวยงาม อ๋อ หนุ่งหนิงเขาอยากจะรู้ว่าผสมยังไงแบบไหนยังไง
ครับ
เออ
และไอ้นี่ถังนี่อะไรครับเนี่ย
อันนี้ถังใส่น้ำพันลิตรครับ
ฮะ
เอออันนี้สองร้อยลิตรหนุ่งหนิงส่วนเล็กส่วนใหญ่
โอ้ อ้าว ส่วนเล็กเองครับ
เออส่วนเล็กเอาถุงร้อยลิตรนี่ก็ได้เออ
อ๋อมือใหม่แบบนี้ไปก่อน
เออ
อันนี้สองร้อยลิตรก็ใส่สองฝาค่ะ
สองฝาส
อ่า
ก็
องร้อยซีซีอยากดูข้างในไหมเอองั้นเอานะครับ
อยากดูครับว่าเป็นยังไง
เออเนี่ยน้ำจะต้องสี ออกสีน้ำตาลน้ำตาลสี
โอ้
แบบน้ำมันน้ำมันเนี่ยอันนี้คือสองฝาใช่ไหมป้าอีท
ใช่ค่ะใช่
ครับ
เออ
ค่ะสองฝา
ไม่ใช่สองฝาอันนี้อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะสามารถ
สองร้อยลิตรต่อน้ำสองร้อยลิตร
เนี่ยกินได้ด้วย
อ๋อ กินได้ด้วยเหรอ
เออเออไม่งั้นต้นไม้จะกินยังไง
จริงเปล่า
เออ เออ
เออเออ
เดี๋ยวติดใจเดี๋ยวติดใจ
งั้นไม่ต้องให้พืชกินหรอกผมกินเองดีกว่า
เออเออจะให้หนุ่งหนิงดู
ครับ
อันนี้คือกรดอะมิโนสูตรไอออนสามารถซึมซับพืชได้ดีเนี่ยเนี่ยเป็นตัวนำพาอย่างดีเลยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ ครับ
ของแท้จะต้องสีดำเท่านั้น
งั้น
ของแท้ต้องสีดำ
โอ้สีดำ
นี่อ่าเนี่ยป้าใช้เท่าไหร่เนี่ย
สิบช้อนค่ะสิบช้อนพูนค่ะ
สิบช้อนพูนเออ
ต่อน้ำสองร้อยลิตร
ละลายง่ายนะเนี่ยเดี๋ยวทำให้ดูเลยเนี่ย อ่าเนี่ยสามารถเทแล้วผสมน้ำใส่ไปปุ๊บ
อืม
เนี่ย
ครับ
ละลายเกลี้ยงเลยเนี่ยแป๊บเดียวเลยเนี่ยเห็นไหม
โอ้
เนี่ยโอ้โห
โอ้โหมันกลมกลืนเข้าไปเลย
เนี่ย ไม่ต้องคนเลยเนี่ยเดี๋ยวดูคนดูมีก้นไหมเนี่ยไม่มีเลย
อ่า ไม่มี
เออ
โอ้
เนี่ย
เทน้ำปุ๊บเนี่ยละลายเข้าไปปนกันเลย
เออ เอออันนี้สิบสิบช้อนพูน
ครับ
แล้วเราก็ไปใส่ในนี้ใช่ไหมป้าอิท
ใช่ค่ะใช่
อ่าสองร้อย
เออ
น้ำน้ำสอง
ลิตร
เออเนี่ย
ร้อยลิตรค่ะ
แล้วนี่ป้าอิทสองพันลิตรเนี่ยป้าอิทใส่ยังไงอ่ะ
ครับ
สองขวดต่อสองซองก็
อ่า
ครับ
ไอ้สองซองค่ะ
อ๋อ
ต่อน้ำ
อ๋อ
สอง
พันลิตร
ต่อน้ำพันลิตร
อ่าใช่ค่ะ
สองขวดสองซองต่อน้ำพันลิตร
อ๋อ ครับ
คือ
พ่นรอบทรงพุ่ม
คุ ทรงพุ่มค่ะ
อ๋
อืม
แล้วแล้วก็ทาใบก็จะเป็นหนึ่งขวดก็หนึ่งซอง
อ
ครับ
ต่อน้ำพันลิตร
ต่อน้ำพันลิตรหนุ่งหนิงเขามีลูกตั้งแต่วัยสาวอ่ะ
อ่า ครับ โอ้ถ้าเปรียบเป็นคน
เออเป็นคนอ่ะเหมือนวัยสาวยังวัยเด็กพอมีลูกมากอย่างเงี้ย
ครับ อืม
โอ้โหหลังหลังคลอดก็จะโทรมหน่อย
อ๋อ
เออก็ก็จะโทรม ป้าอิทเขาก็พ่นลงดินอย่างที่เขาบอกตะเกีย
อืม
เนี่ยเขาก็ฟื้นฟูมาเนี่ยนี่ดูเนี่ยต้นยังยังเอาลูกออกไม่ทันหมดเลยเนี่ย
ก็ ฟื้นฟู ครับ
คลอดลูกยังไม่ทันหมดเนี่ยรัดมาแล้วอ่ะ
อ่า
ความอุดมสมบูรณ์หมายถึงว่าโอ้ใช้ได้เลยพืชกินอาหารได้ดี
โอ้ ครับ
นี่เนี่ยนี่แหละนี่แหละตัวนี้แหละเป็นเป็นตัวพระเอกของพระพระอิทเขากระต่ายทีพัด
ครับ ครับต้อง
สูตรดั้งเดิม
นี่
นะเนี่ยสูตรดั้งเดิมครับสูตรดั้งเดิมผมเนี่ยใช้มาแล้วเนี่ยเก้าปีนะการันตีได้
ครับ ครับ ครับก็อย่างที่ผมไปแอบดูของของลุงแว่นนั่นแหละโอ้
โอ หนุ่งหนิงเนี่ยเห็นไหมหนุ่งหนุ่งหนิงเชื่อยังอ่ะเชื่อลุงแว่นยัง
้ยเดินดก เชื่อแล้วครับ
เออ
แล้วพามาเจอกับป้าอีทขนาดนี้ผมยิ่งเชื่อเข้าไปใหญ่
ใช่ เนี่ยเนี่ยอันนี้ตัวจริงเสียงจริงเดี๋ยวถ้ากลับไปทำสวน มีอะไรโทรมาถามลุงแว่น
ได้เลยครับโอ้ดีได้
เออหนุ่งหนิงไม่ต้องกลัวเดี๋ยวจะเป็นที่ปรึกษาให้เลย
ได้ครับนอกจากทุเรียนพืชผลต่างๆแล้วคิดถึงบ้านตัวเองที่ปลูกข้าวนาข้าวเดี๋ยวผมจะโทรไปบอกอีแม่บอกอีแม่เอาไปเด้อกระต่ายกระต่ายอ่ะกระต่ายที่พลัดว่าสั้น <laughs> แต่นาข้าวจะได้งอกงามอุ้ยวันนี้ต้องขอบคุณลุงแว่นนะครับที่แนะนำให้รู้จักป้าอีทด้วยนะครับขอบคุณที่ให้ความรู้ดีๆกับผมนะครับอุ้ยเดี๋ยว
เออ ครับ ครับ
ยังอ่ะ
ผมจะกลับมาอ่ะ
ยังยังป่ายังไม่ได้พาไปชมสวนมังคุดสวนเงาะอีก
ยัง ว้าวยังไม่อย่างอื่นอีก
มีอีกมีอีกค่ะมีอีก
เดี๋ยวผมจะได้ความรู้เต็มสมองเลยเอาเอาแบบให้สมองระเบิดไปเลย
เออ เออ
พาไปดูเลยครับพาไปดูเลยครับเฮ้ยยังมีอีกเหรอเนี่ย
ครับครับครับ
ปะ
อืมไม่ธรรมดารวยแล้วรวยแล้วกระต่ายทีพลัสใช้ได้กับพืชทุกชนิดเพื่อประสิทธิภาพในการเจริญเติบโตของพืชและเพิ่มผลผลิตอย่างยั่งยืน